แกงฟัก
ใส่อย่างพ่องนะ
ใส่ พริก หนุ่ม
ใส่พริกหนุ่ม
กะปิห้าหอมบัวหอมเตียม
กะปิห้ามหอมบัวหอมเตียม ตำด้วยกันน่ะ มันตำมันแกงปลาแห้งก่อน
อ่ากะแล้ว
ต้องตากแดด
เตรียมเป็นจิ้มหมูได้
โทษจ้ะ ใส่จานนี่ต่างๆ ใส่เหรอ
ใส่จิ้มหมูก็ได้ ให้ล้างดีอะเนาะจิ้มหมูเนี่ย
ครับ สองน้ำ
เราใส่ด้วยกันไหมคะ ไม่เห็นต้มอันชิ้นหมูก่อน น้ำเดือดแล้วมันออกน้ำเดือดแล้วเอาใส่ชิ้นหมูใส่ผัก สูตรเร่งรัดอ่ะ สูตรเร่งรัดเนอะนะ จริงๆแล้วไม่ต้องเอาหมูไปคั่วกับน้ำพริกก่อนเหลือ
คั่ว
มาคั่วเหรอ
ว่าแกงเมืองเราคั่วแต่
ไม่แกงเมืองนะเจ้า ก็เพราะว่าแกงเนาะ
ในเมือง
แกงบะฟักอ่ะ
แดง
แกงบะฟักนะเจ้าแกงบะฟัก
โอ้ยหลบไม่สูงเขาล้มเลยเนี่ย
เราไปเอาเข้ากัน ไปเข้ากับมุกจอกเนี่ย กุญแจเนี่ย ฮ้อน ระวังอีน้อยออก บะโคนนะ
อยู่ข้างในครับ
เอามันเดือดก่อนค่อยคนนะเจ้า
เร่งแก๊สเอาเหรอ
หัวซักผ้า หัวซักผ้านี่สุดแล้วแม่ สุดละ หัวซักผ้า แกงหมู แกงบักฟัก
แก้ว
ก็เท่าว่าบักฟักแก้วเนาะ บักฟักแก้วใส่ ปิดน้ำมา แกงบักฟักแก้วใส่
ใส่สามจาน
สามจานเจ้า แกงบักฟักแก้วใส่สามจานอันนี้สูตรเมืองเมือง เมืองตะแต้เลยมันเนาะ
ใส่พริกหนุ่ม
ใส่พริกหนุ่มแล้วก็เนี่ยบักแกงใส่พริกแห้งแม่
หมกเปิ้ง
มันบอกเปิงแล้วแกงใส่พริกหนุ่มนี่ก่อนมีอย่างพ่องที่ต้องแกงใส่พริกหนุ่มอ่ะ บักฟักหมดเลยกะทุกอย่างเลยอะ บักฟักหม่นก็แยกอะ
หม่นจะอีก
บักฟักหม่น
ต้องห่อกับแกงแต่ไก่ค่ะ
อ๋อแกงบักฟักหม่นใส่ไก่ แกงบักฟักแก้วนี่ใส่ หมู ถ้าใส่ไก่ได้หรอ
เขาก็บอกกินหมูกับใส่ไก่ก็ได้ค่ะ
อืม
แม่ก็บอกหู้อีกนะ
ไม่แม่ก็บอก
ใส่ไก่ก็ต้องเครื่องมันก็ต้องแปลงอย่างใส่อีหมูได้เหม็นขาว
แก แก อ๋อ แล้วนี่ใส่จักไคร้ใส่อย่างก็บ่ใส่อะ
ใช่
บ่ใส่สักอย่าง ใส่พริกหนุ่มหอมขาวหอมแดงพริกกะปิห้าใส่หรอ
อืม
กะปิห้า
นี่เขาเรียกแกงเมือง
นี่แกงเมืองเจ้าอ้ายจะกินแกงเมือง อ้ายบอกว่าเอาเมืองเมืองกะทิอ้ายบอกกิน
น่าจะคนเมือง
เดียวกันก็พอ
อ้ายมักเอาจุ่มน้ำเลย
เดี๋ยวมา
อ้ายมักอ้ายกดตุ้ยว่ะ รู้สึกกดตุ้ยเจ้าเลยบ่ใส่ โอ้โห ลำแต๊ๆ นะเจ้า สุกละ โอ้ ต๋ายห่าละ เปิดอันนั้นละ เดือดละเจ้า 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 ต๋อนนี้มันเดือดแล้ว เฮาก็คนได้เนาะ เฮาคน โอ้ มีก้าจิ๊นป้อมัน พุทโธ ธัมโม สังโฆ
กินไปครึ่งโลเลย
ก้าจิ๊นเป๋นกิโล ซื้อมาโล 2 ขีด ใส่แก๋งเหียเกิ่งนึ่ง
บอกผมมักกิน ใส่กินเลย
ปี้ลุงบอกมักจิ๊น ใส่จิ๊นเป๋นกิโลเลย
หอมเลย
หอม ก็ใส่ใบอัน
นั่งร้องอยู่แล้ว
ใบอันนั้นซ้ำ
นักแต่ว่าท้องเล็ก
ท่านหมดตังหิมบ่ได้
โอ้
แม่ปรุงรสเลย เนี่ย แม่ปรุงรสเลย อ่ะ ให้ยายปรุงรส ยายปรุงรสจะลำ นี่ผงชูรส รสดี
เนี่ย
เออ ผงชูรส นะ ใส่เข้าไป
ใส่หมดนั่น
ใส่หมดนั่นอร่อยมาก ใส่มากอร่อยมาก หมดซองเลย
ไม่ต้องเทใส่ขวดแก้ว ใส่
เออ
ขวด
ไม่ใส่ ไม่ได้ฮู้ว่าเป๋นผงชูรสนะ แดงๆ นะ ฮู้ว่าเป๋นผงชูรส เดี๋ยวโฆษณาจะได้เข้า อ๋อ ใจ๊ยี่ห้อหยังโฆษณาจะได้เข้า <laughs> ยายว่าอย่ามาเทใส่ขวด เดี๋ยวมันฮู้ มันนึกว่าเป๋นเกลือ กับน้ำตาลนะ เดือดแล้วน่ากิ๋นขนาดเจ้า หอมหอม ข้าวสุกหรือยังปอ ตักออกละ
เปลือกไข่อะ
มันจะเอาไปใส่ต้นไม้ ใส่รสดีเหรอ
รสดีหน่อยนะ
เออ รสดี ลุงมัก ลุงมักรสดี ว่าบ่ใส่รสดีมันลำ ถามหาแต่รสดี
หอยแม่มีหลังตู้ซอง
เฮ้ย ลุง แม่บ่ใจ้อะ แม่บ่ใจ้ ลุงมันมัก มันไปใจ๊ตี้อัน เออ
หมักหมูอะ หมักหมูรสดีอะ ใส่ซีอิ๊วหน่อยนะ พอสุก แล้วก็ไปทอดมาตาก มาตากขอให้มันหมาดๆ หน่อยนะ
ลำลำเจ้า น้ำป๋า เออ ปอลืมซื้อน้ำป๋า
น้ำป๋าตี้พะรสอะ
เออ อ้ายบ่ใจ้
ปลา น้ำปลา
มันดำ
น้ำปลาไทยเหรอ
เออ อ้ายบ่ใจ้กิ๋น อ้ายว่ามันดำ ขนาดไอ้ซุปเปอร์เชฟมันยังดำเลย ซื้อมาจะได้
ปลาไก่
ก็เฮ้ย ดำ กิ๋นคนเดียวไปดีเสี้ยงขวด
เอาหื้อลำอะ
เนาะ หอม ลำ เป๋าฮื้อนะเจ้า ยี่ห้อนี้นะคะ โอ้โห อร่อยนะ ใส่แหม เราจะชิมรสนะคะ จาง
เผ็ดพอดี
เผ็ดทั่วหม้อ เผ็ดทั่วหม้อ ไม่ได้เผ็ดกลาง
น้ำปลาใส่ครับ ให้จิม ให้มาจิม
อ้าย อ้าย
ฟ้าละ
จ๋าง อ้ายต้องจ๋างน้ำปลาแน่
เดี๋ยวมันตึงเติมทีหลัง อ้ายมันมักเค็ม เป๋นหยัง ต้องใส่อะ เราตึงใส่ถ้วยมันหันไหมฮะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรนี่ ให้มัน
ฟักได้แล้วก็แต่
ได้แล้ว สุกแล้วแม่ พอ เละ เนี่ย
ต่อไปเราก็ทำการโรย
ปิดไฟบอก
เลย ปิดไฟเลย
ปิดไฟเลยเนาะ
ปิดเลย ปิดแก๊สเลย
เผ็ดจัดมันจะไปฆ่าบ่าฟักเนี่ย มันบ่าฟักบ่าลำไป
ใช่
อ๋อ แกงบ่าฟักนี่ห้ามใส่เผ็ด
เผ็ดทั่วหม้อ อร่อย
บ่ดีเอาเผ็ดนักนะเจ้า เคล็ดลับ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะเจ้า แกงบ่าฟักบ่ดีเอาเผ็ดนัก มันจะไปฆ่านี่หมายความว่าใดแม่
ความหวานบ่าฟักมันก็จะหายไปแห มันจะเผ็ดนำน่ะ
อ๋อ ต้องหมอกเผ็ดจ๋อมหล่อมเนี่ยเนาะ
แกงเห็ดจะไปเก็ม
แกงเห็ดบ่ดีเก็ม แกงบ่าฟักบ่ดีเผ็ด โอเค นี่นะเจ้า
หอม
โอ้ หอม ยายว่าหอมขนาดนะเจ้า มาตักเสิร์ฟแล้ว ตักเสิร์ฟแล้ว
นั่นน่ะ ถ้วย
แม่ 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 ถ้วยแม่ตัก ให้แม่ไปเลย
ตักแม่ไปเลย
เออ ให้แม่ สะอาดดียัง
สะอาดแล้ว
มาเก็บน้ำปลาเธอไป ปุ่น ตักเสิร์ฟเจ้า ตักเสิร์ฟ ยายจะตักเสิร์ฟ ยายจะตักเสิร์ฟ เราจะตักเสิร์ฟ เหมาะขนาดเจ้า แม่เอาไปกิ๋นเลย นักๆ ได้ มันออกไป มันจะปิ๊กบ้าน 3 วัน มา ก๋านแหม 2 วัน วันเสาร์ วันศุกร์ วันเสาร์
แกงผักหวานแม่ผมมาหมดเมื่อวาน
ลำว่าหลายวัน
ตำครับ
แกงเมืองเนาะ เมือง
กิน 3 วันเลย วันละถุงละถุง
อ๋อ ใส่ถุงไปก่ะ
ใส่ถุงไปมันง่ายดี
ไอ้อุ่น อุ่นตึงถุงน่ะ
เออ อุ่นทั้งถุงอะ
โอเค